สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ Pick a Cactus วันนี้เนอะเราจะมาดูกันค่ะว่าใครที่จะได้แต่งงานกับคุณเนอะไม่ใช่ว่าเราจะได้แต่งงานกับใครนะเปิ้ลอยากจะทำเป็นว่าใครจะได้แต่งงานกับคุณมากกว่า เหมือนใครนะจะโชคดีที่จะได้แต่งงานกับเราดูออกปะคือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้ยเราจะได้แต่งงานกับใครมันเหมือนเราไปคาดหวังชะตาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเปิ้ลรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่มาแต่งงานกับเราอ่ะมันต้องโชคดีสิเออเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นว่าใครนะที่จะได้มาแต่งงานกับเรามากกว่าเนอะเอออันนี้เป็น topic แบบเบาๆสบายๆเนอะเพราะว่าเราแบบบางคนอาจจะโสดมานานหรือว่าอาจจะรอคอยคู่อยู่อยากรู้ว่าใครกันแน่นะเอ้ยแบบมีความรักมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่ได้สมหวังสักทีเมื่อไหร่จะได้แต่งงานแล้วการแต่งงานของเราเนี่ยใครนะที่จะเป็นเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวของเราที่แท้จริงเนอะเออเรามาดูกันดีกว่าค่ะมีต้นกระบองเพชรให้เลือกสามต้นนะคะต้นที่หนึ่งค่ะต้นที่สองนะคะต้นที่สามเลือกต้นที่ถูกตาต้องใจเนอะเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะกับน้องกระบองเพชรต้นที่หนึ่งนะคะน้องอะโลเวราต้นนี้เนอะโอเคเรามาดูกันว่าคนที่จะได้แต่งงานกับคุณเนอะเป็นคนยังไงค่ะเปิ้ลจะดูว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วก็เราจะเจอกันยังไงเนอะเรามาเริ่มมาดู character หรือว่าดูตัวตนเขาก่อนว่าเขาจะเป็นยังไง คนที่เข้ามาดูเนอะเราสามารถดูได้ว่าเอ้ยคนที่เราคุยคุยอยู่เอ้ยเราเจอหรือยังหรือว่าแบบใช่หรือเปล่าถ้าเกิดเออยังไม่เจอจะลักษณะเป็นยังไงเนอะเพราะฉะนั้นก็จะดูได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะเข้ามาดูสนุกสนุกกันนะคะโอเคลักษณะของคนที่จะแต่งงานกับคุณเนอะสำหรับคนที่เลือกน้องอะโรเบล่าต้นนี้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Queen ถือไม้นะเด็กถือไม้ค่ะ Queen ถือเหรียญ Temperance แล้วก็ Death นะแล้วก็ The Sun อืมใต้สำรับเป็น The Sun นะอืมค่อนข้างจะเป็นคนบ้างานอะเออเปิ้ลคิดว่าคนที่จะได้แต่งงานกับคุณเนอะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน active อะไรเงี้ยมันมีไพ่ไม้สองใบเลยเนอะคือ Queen ถือไม้แล้วก็เป็นเด็กถือไม้เนอะอาจจะอยู่ในช่วงกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ก็ได้นะคะก็เลยมีความเหมือนขยันขันแข็งในหน้าที่การงานมากเป็นพิเศษแต่ก็มี Queen ถือเหรียญด้วยแปลว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างโอเคนะเปิ้ลรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนที่แบบอ่ะเป็น Queen แล้วเนอะก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นดูเป็นภาพรวมเลยเนอะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ระบุเพศขนาดนั้น คือจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แล้วแต่ว่าเพศที่จะเป็นคู่ของคุณนะนะคือเพศอะไรนะเขาจะเป็นคนที่ active นะอาจจะใจร้อนนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างบ้างานค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้สิเปิ้ลว่าเขาเป็นคนมั่นคงในความรักนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารักใครก็ค่อนข้างที่จะรักจริงนะมันมีไพ่ควีนถือเหรียญด้วยถ้าในเรื่องฐานะการเงินอ่ะก็คิดว่าน่าจะ ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าเป็น Queen ถือเหรียญเลยเนอะแปลว่าอยู่ในจุดที่แบบมั่นคงแล้วว่าถึงจะมาเจอคุณ แล้วมันมีไพ่ Temperance ค่ะ มีโอกาสมากเลยที่อาจจะเป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณเนอะเป็นคนที่เหมือนแบบ พื้นเพถิ่นกำเนิดอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นคนเป็นคนที่แบบเกิดคนละจังหวัดทำงานคนละจังหวัด หรือว่าเป็นเป็นคนแบบที่ไปอยู่ใช้ชีวิตต่างประเทศ คนละประเทศกับคุณอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน มันมีความห่างไกลกันเนอะที่จะต้องมีการโยกย้ายอะไรเงี้ยที่จะต้องแบบ มันต้องมีการเดินทางถึงจะได้พบเจอกันอะไรแบบนี้เนอะเป็นคนแบบ อืมคนละถิ่นที่อยู่ว่างั้นเถอะ แล้วมันก็มีไพ่ Death ค่ะ ไพ่ Death ในที่เนี้ยคือจริงๆมันหมายถึงคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้นะหมอแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ยเนาะขายของอะไรที่มันเป็นแบบของที่เกี่ยวกับอากำจัดวัชพืชอะไรเงี้ยฆ่าสัตว์อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะในเรื่องของการแบบเป็น Death เนอะหรือว่าในอีกนัยหนึ่งเนอะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณกลับมาก็ได้จริงๆไม่ไม่อยากจะตีความอย่างนี้นะบางทีเราแบบอยากจะ move on ไปแล้วเนอะแต่ไพ่มันก็ขึ้น Death ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดให้กว้างไว้ก่อน เพราะว่าเป็น general reading เนอะก็มีโอกาสค่ะที่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันอยู่แล้วเนอะเป็นคนเก่าๆแฟนเก่าที่วนเวียนกลับมา แล้วคุณอาจจะได้สานสัมพันธ์กับเขาก็ได้เนอะอาจจะลองดูว่าลักษณะเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าณตอนนี้เขาหายไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปมุ่งมั่นทำงานหาเงินอะไรเงี้ยก่อนก็ได้นะ และอาจจะมีโอกาสที่ถ้าเขามั่นคงแล้วเขาจะกลับมาในกรณีที่เป็นคน เป็นคนเก่าเนอะหรือว่าถ้าเกิดจะดูเป็นราศีค่ะ อาจจะเป็นคนราศีธนูได้นะคะ ราศีพิจิกได้เนอะ อ่าเป็นคนราศีธาตุดินได้ค่ะ แล้วก็ธาตุไฟได้เหมือนกันเนาะอืมแล้วก็มี The Sun ขึ้นมาที่ใต้สำรับเนี่ย เปิ้ลค่อนข้างเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดี เออ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย เป็นคนมีเสน่ห์ มีออร่าหน้าตาดีอะไรเงี้ยมาก เออ ซึ่งแบบคุณก็อาจจะชอบเนอะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคนที่แบบ personality แบบดูดีๆหน่อยอะไรเงี้ย ดูมี charisma อะไรเงี้ย เออ คุณก็น่าจะน่าจะถูกใจคนคนนี้ค่ะ เขามีเสน่ห์ แต่ความมีเสน่ห์ของเขามันก็อาจจะดูแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยก็ได้นะ พอขี้เล่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่ามันอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะเนอะ แต่ว่าดูแล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนเหมือนแบบ ถ้ารักใครรักจริงนะ พอถึงเวลาที่มาเจอคุณเขาน่าจะมั่นคงแล้วล่ะ เขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเขาอยากจะเลือกใคร ด้วยความว่าเขาเป็นคนเหมือนแบบมีคนเข้าหาเยอะเนอะเขาก็อาจจะไม่ได้แบบ เหมือนมองคนที่รูปร่างหน้าตาก็ได้ เออ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นข้อดีเนอะอืม แล้วก็อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะ มันมีไพ่เด็กถือไม้เนอะ แล้วมันก็มี The Sun ขึ้นมา มีโอกาสที่จะเด็กกว่าได้นะ เออ แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ศิลปิน มีออร่าหน้าตาดีอะไรเงี้ย ติดๆนิดนึงอะไรเงี้ย เออ อาจจะเป็นนักแสดงดาราอะไรเงี้ย ก็ได้นะ เออ ค่อนข้างจะแบบมีคนเข้าหาเยอะแหละ พอมันมี The Sun ขึ้นมานะ เออ ลองดูค่ะว่า ตอนนี้คุณเจอคนแบบนี้หรือยัง หรือว่า เออลองจินตนาการค่ะว่า เออ คนที่เข้ามาจะมีลักษณะแบบนี้เนอะ ถ้าใครอนาคตถ้ามีใครเข้ามาแล้วลักษณะแบบเนี้ยอ่ะก็อาจจะลองพิจารณาดู เรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วเราไปเจอเขาได้ยังไงเนอะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เจ็ดเหรียญ The Star นะ แล้วก็ อัศวินถือไม้นะคะ Empress ค่ะ แล้วก็ Hierophant เนอะแล้วใต้สำรับเป็นสองเหรียญ มีสองเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคนที่เรารู้จักได้เหมือนกันนะเออเหมือนแบบวนเวียนนึกออกปะเหมือนแบบคนที่เราเคยรู้จักแล้วมันมันมันอาจจะมีเหตุให้ห่างหายกันไปเนาะแล้วก็วนเวียนกลับมาเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นคนรอบตัวคุณได้ไพ่สองเหรียญเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่แบบวนไปวนมาวนไปวนมาในชีวิตคุณก็ได้แต่เหมือนอาจจะแบบเป็นคนคุยๆยังไม่ได้ commit ก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นเพื่อนแล้วห่างหายกันไป แบบนี้ได้ค่ะนะแล้วมันมี The Star ขึ้นมามีโอกาสมากเลยที่คนคนนี้มันอาจจะมาจากการที่คุณขอพรคุณมีขอพรเรื่องคู่ไว้อยู่หรือเปล่าคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็ไม่แน่เนอะถ้าใครขอพรแบบเรื่องคู่ให้แบบคนเก่ากลับมาหรือขอให้เจอคนที่ใช่แบบเป็นยังไงเนี่ยมันถึงมี The Sun ขึ้นมาที่ลักษณะของเขาเนอะว่าเป็นลักษณะที่คุณค่อนข้างที่จะจะถูกใจพอสมควรก็มีโอกาสสูงค่ะเพราะว่าการพบเจอของคุณอ่ะมันมี The Star ขึ้นมาด้วยมันเหมือนแบบเป็นคนที่คุณรอคอยอะไรแบบเนี้ยอืมดีเนอะอืมบางคนก็อาจจะเจอจากหน้าที่การงานหรือการเดินทางนะคะเพราะมีอัศวินถือไม้เนาะแล้วก็มีเจ็ดเหรียญด้วยเจ็ดเหรียญกับสองเหรียญเนี่ยมันเลยเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ บอกเนอะว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆได้ที่คุณอาจจะเคยรู้จักอยู่แล้วเนอะแล้วมันก็อาจจะกลับมาสานสัมพันธ์กันอืม เพราะฉะนั้นลองดูคนรอบตัวค่ะคุณขอพรใครหรือเปล่าที่อยู่รอบตัวคุณเนอะหรือเป็นคนที่แบบดูมีออร่าหน้าตาดีอะไรแบบเนี้ยเจอจากหน้าที่การงานได้นะคะการเดินทางได้บางคนอาจจะเจอจากการเรียนได้อืมเพราะว่ามี Hierophant ขึ้นมาเนอะถ้าเกิดคุณแบบไปศึกษาเพิ่มเติมอาจจะไป take course หรือว่าไปเรียนปริญญาโทหรือปริญญาอะไรก็ได้อีกใบหนึ่งหรือว่าแบบใบ cert อะไรเงี้ยคุณอาจจะเจอจากการเรียนก็ได้ค่ะหรือว่า อาจจะเจอจากการที่คุณไปขอความรู้เขานึกออกไหมอาจจะไม่ได้แบบเป็นคลาสเรียนก็ได้นะคุณอาจจะเหมือนแบบไปไปขอคำปรึกษาหรือไปหาผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอเขาก็ได้เหมือนกันเออแล้วเขาก็เหมือนมาแนะนำอะไรเงี้ยให้กับคุณได้นะคะมี Empress ขึ้นมาด้วยอ่ะ Empress มันเป็นคนที่แบบว่า อืมค่อนข้างดูดีมากเลยนะมันมีทั้ง Empress มันมีทั้ง The Sun นะมันคิดว่าคนที่เลือกต้นกระบองเพชรต้นนี้คุณจะเจอคู่ที่แบบสมหวังถูกใจคุณแน่ๆเลยซึ่งมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเป็นคนเก่าๆนะคะแต่ถ้าคนไหนนะคนเก่าๆเนี่ยที่มัน toxic มากนะคุณแบบ move on ไปแล้วนะคุณภาวนาว่าคุณไม่เจอเขาใช่ไหมมันก็จะเป็นตามนั้นนะเพราะว่า The Star มันขึ้นมาคือเป็นคนที่คุณขอพรไว้ค่ะถ้าคุณอยากได้คนเก่าก็มีโอกาสสูงมากเลยที่จะเป็นคนเก่าวนเวียนกลับมาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาแล้วคนเก่าคุณขอพรว่าเอออยากจะให้แบบเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงมีโอกาสสมหวังสูงมากเลยนะ Empress จริงๆมันบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะเออแบบเหมือนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยเออก็พอจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอาจจะมาเจอกันแล้วเหมือนแบบเออต้องใช้เวลาอาจจะเป็นคนอายุเยอะกว่าก็ได้นะอืม มีโอกาสเหมือนกัน หรือคุณเนี่ยแหละอายุเยอะกว่าเขาอย่างที่บอกเนอะเพราะว่าตอนแรก character เขาเป็นคนเหมือนแบบดูเด็กๆขี้เล่น มันจะมีคนหนึ่งที่นิสัยแบบเด็กๆก็ได้นะหรืออีกคนหนึ่งอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่ามากก็ได้ อืมนะประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือคนที่เลือกน้องกระบองเพชรที่หนึ่งเปิ้ลเปิดไพ่ Romance Angel ขึ้นมา ให้ด้วยเนอะไพ่ขึ้นมาว่า stay optimistic about your love life กับ worth waiting for นะแปลว่าคนคนนี้คุณน่าจะรอคอยเขามานานมาถึงขึ้นไพ่ The Star นะอาจจะเป็นแบบถ้าคนที่โสดๆมานานอย่างที่บอกคุณรอคอยคู่มาเขาบอกว่าคุ้มค่านะขอให้คุณมองบวกกับชีวิตรักนะคือแบบมองบวกกับความรักเนอะว่าแบบเฮ้ยฉันจะมีอีกหรอแบบชีวิตนี้ฉันคงโสดไปตลอดแน่เลยไม่มีโอกาสเจอแล้ว เขาบอกว่าให้คุณ optimistic ค่ะคือให้มองบวกเนอะแล้วมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยเปิ้ลถึงบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคนที่แบบดูตรงสเปคคุณมากเลยมันมีทั้ง The Star มันมีทั้ง Empress เนอะแล้วเป็น The Star ด้วยแปลว่า มันจะถูกสเปคคุณมากเลยแปลว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแต่ว่าพอการเป็นความรักที่แบบ เขาเรียกนะเราคาดหวังไว้เยอะเนอะเราอยากได้คนที่สมหวังมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยความหวังค่ะแล้วคุณจะได้เจอคนคนนั้นถ้าใครเจอแล้วนี่มาบอกเปิ้ลด้วยนะแต่ถ้าใครรอคอยความรักเก่ากลับมาอย่างที่บอกให้คุณอาจจะต้องใช้เวลารอคอยนิดนึงเนอะแล้วก็มองบวกกับความรักและสุดท้ายคุณจะสมหวังในความรักเหมือนกันอืมถ้าใครเจอแล้วเอ่อ ตรงตามกับที่เปิ้ลบอกอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วก็คนที่เลือกน้องกระบองเพชรต้นที่หนึ่งนะคะโหดีมากเลยอิจฉาทีเดียวนะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาต่อกันที่น้องกระบองเพชรต้นที่สองนะคะน้องแมมเม็ดพริกต้นนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าใครนะที่จะได้โชคดีแต่งงานกับคุณเนอะเรามาดู character ของเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วเราค่อยไปดูว่าแล้วเราจะเจอกับเขายังไงเนอะคุณสามารถเข้ามาดูได้นะคะถ้าคนมีคู่แล้วหรือมีแฟนแล้วก็ดูสนุกสนุกได้ค่ะว่าเอ้ยเราเจอหรือยังเนอะหรือแบบจะใช่ไหมคนคนนี้ที่เราจะแต่งงานด้วยเนอะหรือว่าเอ่อถ้าคนโสดอะยิ่งแบบเข้ามาดูสนุกสนุกใหญ่เลยว่าเอ้ยลองดูซิว่ามันมีคนใกล้ตัวเอ่ออยู่ ในในในตอนนี้ไหมนะที่มีลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยนะอ่ะลองดูค่ะไพ่ที่ขึ้นมา character เขานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย King เหรียญเนาะสี่ไม้ค่ะ Queen ถือถ้วยนะแล้วก็ Empress แล้วก็สามดาบ เป็นคนเหมือนแบบเป็นคนในฝันคุณได้เหมือนกันเนอะเจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนแบบคนที่อาจจะเป็นคนที่มี choice เยอะในชีวิตนะเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้มันเหมือนแบบเขาเป็นคนมีเสน่ห์ไงก็เลยทำให้มันมีคนเข้าหาเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันหรือว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ็ดถ้วยมันเป็นเหมือนแบบในฝันเนอะแปลว่าเขาอาจจะเป็นชายในฝันเป็นหญิงในฝันของคุณก็ได้นะมันมี Empress ขึ้นมาด้วยเนอะคือแบบถูกตาต้องใจมากอะเออคือรู้สึกเหมือนแบบคนนี้ใช่เลยเหมาะที่จะมาเป็นแบบเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะเพราะมีไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็มีไพ่สี่ไม้มีโอกาสที่เขาจะเป็นเจ้าของกิจการกันแต่ว่าอาจจะเป็นกิจการแบบเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะก็ได้หรือว่าอาจจะทำงานในองค์กรนะแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้เหมือนกันค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินเนาะเหมือนเป็นคนไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงนะคนคนนี้ชอบทำอะไรก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนจะเป็นคนหนักแน่นมั่นคงเนาะถึงแม้จะมีคนเข้าหาเขาเยอะเนาะก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะเป็นคนค่อนข้างจะแบบนิ่งๆทำอะไรก็จะทำอย่างนั้น ไม่ค่อยชอบความหวือหวาอะไรเยอะอืมแต่ว่าณฐานะการเงินก็มั่นคงดีหน้าที่การงานก็มั่นคงคงดีนะคะก็ซึ่งก็ค่อนข้างจะดีมันก็เลยอาจจะแบบ เลยนะโปรไฟล์เขาดีเนอะการงานดีการเงินดีอะไรมันก็เลยอาจจะเป็นชายในฝันหรือหญิงในฝันของคุณก็ได้นะยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะแล้วคุณมาแล้วคุณเจอ Empress แล้วก็ Queen ถือถ้วยด้วยนะคือแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นแม่ของลูกคุณได้เลยอะคือแบบเออคนนี้แหละที่รอคอยมานานอะไรแบบเนี้ยเออก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายหมายถึงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาก็เหมือนจะเป็นคนที่อืมคนในฝันของคุณนั่นแหละคุณเหมือนรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยดีมากเลยแบบถูกใจมากเลยอะไรเงี้ยทั้งโปรไฟล์ทั้งแบบ ความมั่นคงอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็มีโอกาสนะคะที่ด้วยความว่าเขาเป็นคนมั่นคงฐานะการเงินดีอะไรอย่างเงี้ยเลยเนอะก็มีโอกาสที่จะเหมือนแบบมีอายุพอสมควรละเหมือนแบบ แล้วก็อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนได้ไพ่สี่ไม้ Empress นะอะไรเงี้ยก็เป็นไพ่ที่บอกเหมือนกันว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักก็ได้มีไพ่สามดาบอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มามากก็ได้เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะอาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนอะคืออาจจะจบความสัมพันธ์ที่มีครอบครัวไปละมีความรักไปละแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขายิ่งต้องแบบนิ่งๆนะคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปใหญ่ ลักษณะลักษณะบุคลิกก็อาจจะเป็นคนเหมือนแบบ อย่างที่บอกเลยไม่หวือหวานิ่งๆชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พูดน้อยค่ะเป็นคนเหมือนแบบเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าเขาแบบรู้สึกยังไงกับเราอะไรแบบเนี้ยอืมอาจจะต้องดูที่การกระทำแทนคำพูดนะเออลองดูว่าคนรอบตัวคุณมีคนแบบนี้ไหมหรือคุณแอบอาจจะแอบชอบคนแบบนี้ไหมหรือบางทีคุณอาจจะเขาเรียกนะรู้จักเขาอยู่แล้วก็ได้นะแต่ว่ามันเหมือนอาจจะแบบเขามีครอบครัวละแล้วเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้อาจจะไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยเราอาจจะแบบห่างหายกันไปก็ได้เพราะว่าอะไรคะพอเรามาดูตรงว่าคุณเจอกันยังไงอ่ะมันมีไพ่ The World นะ The Chariot ค่ะ Queen ถือเหรียญเนอะหนึ่งดาบนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยมันเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะเจอเขาอยู่แล้วนะเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยแต่ณตอนนั้นที่คุณเจออ่ะก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสเหมือนกันว่าตอนที่คุณเจอมันอาจจะจังหวะไม่ใช่ อืมคุณอาจจะเหมือนแบบเอ้ยเขามีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนเอ้ยไม่ไม่ได้สามารถสานสัมพันธ์ได้เนอะเออเขามีแบบตัวเลือกทางเลือกเยอะอะไรเงี้ยสุดท้ายเราอาจจะห่างๆจากเขาไปแล้วมันก็มีการวนเวียนกลับมาเจอกันได้มันมีทั้ง The World เนอะมันมีทั้ง Wheel of Fortune แล้วมีไพ่หกถ้วยด้วยอะแปลว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆซึ่งตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กับเขานะเหมือนแบบอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักอะไรเงี้ยแหละหรืออาจจะแอบแอบมองกันหรือว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกแต่ว่ามันมีจังหวะว่าวนเวียนกลับมาแล้วก็ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันเฉยเลยอ่ะอืมแล้วมันอะไรรู้ป่ะมันมีไพ่คู่ขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคิงถ้วยเอ้ยเขาคิงเหรียญนะคะขอโทษค่ะคุณเป็นควีนเหรียญได้นะ อืมหรือสลับกันก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันมีไพ่คู่เกิดมามันมันก็เลยเหมือนแบบชะตาอาจจะถึงเวลาละณตอนนั้นคุณเจอเขาว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ยังไม่ลงตัวเนอะอาจจะไม่ใช่เวลาที่ใช่ตอนนี้โชคชะตาค่ะนำพาว่าเอ้ยให้คุณวนเวียนกลับมาเจอกันอืมอาจจะพบเจอกันจากการเดินทางได้นะคะมันมี The World ด้วยเนอะแล้ว Chariot นะอืมมันมีแบบอาจจะพบเจอจากการเดินทางเป็นชาวต่างชาติได้นะแล้วก็อาจจะเจอจากการเดินทางไปต่างประเทศหรือติดต่อเกี่ยวกับงานต่างประเทศได้นะเออมันมีไพ่การเดินทางสองสามใบเลยซึ่งมีโอกาสสูงที่ จะได้เจอกัน แต่ว่ามันเหมือนความรักของคุณมันก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคแหละค่ะ อืม คือเจอกันเนี่ย มันถามว่ามันจะได้พัฒนาไหมมันได้พัฒนานะ เพราะคุณจะได้แต่งงานกับเขาใช่ไหมเออ เขาจะได้แต่งงานกับคุณ แต่ว่าณตอนนั้นอะมันคิดว่าเราเจอกับเขาละ แต่มันมีอาจจะมีอุปสรรคปัญหา อย่างที่บอกเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วณตอนนั้น ก็เลยไม่ได้สานสัมพันธ์กัน หรืออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะ จนตอนเนี้ยอยู่ๆมันก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้กลับมาพบเจอเขา อืม แต่ว่ามันอาจจะมีความต่างระหว่างคุณกับเขาพอสมควรนะ เออ อาจจะอายุต่างกัน หน้าที่การงาน พื้นเพ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนต่างชาติอย่างที่บอก มันก็อาจจะมีศาสนาต่างกันเนอะ แบบระยะทางอะไรเงี้ย ที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการในความรักของคุณได้ แต่โชคชะตาจะนำพาให้พวกคุณได้กลับมารักกันแน่ๆ แต่ในกรณีที่เฮ้ยไม่มีนะคะ คนเก่าๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคนที่หกหกถ้วยอะค่ะ คืออาอาอาจจะอายุอายุต่างกันอย่างที่บอกเนอะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะไม่เคยเจอเขาในตอนเนี้ยในชาติเนี้ยนึกออกมา แต่ว่าคุณอาจจะเคยรู้จักเขามาก่อน คุณเคยอาจจะใช้ชีวิตกับเขามาก่อนในอดีตชาติก็ได้ มันก็มาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณคุ้นเคยกับเขาจังเลยอะไม่เคยเจอกันก็จริงนะ แต่พอเจอกันปุ๊บรู้สึกเหมือนแบบคุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นเคยอะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันทำให้คุณรู้สึก เหมือนอยากสานสัมพันธ์กับเขาเนอะ แล้วในที่สุดคุณก็ได้ลงเอยกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดู ไพ่ Romance Angel ค่ะ มันเปิดขึ้นมาให้เนอะสองใบค่ะ ได้ stay optimistic about your love life เนี่ยเหมือนกองที่หนึ่งเลย แล้วก็มี heart to heart conversations นะคะ คือให้คุณมองบวกค่ะ ถ้าตอนนี้คุณไม่มีความรักความสัมพันธ์เนอะ ก็ให้ให้เรามอง positive ไว้ ในเรื่องของความรักเนอะ แล้วมันจะมีโอกาสได้พบเจอคนรักจริงๆที่เข้ามาแล้วคุณจะมีโอกาสได้แต่งงาน นะ แล้วก็เปิดใจพูดคุยกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เราแอบแอบชอบอยู่เนอะ หรืออะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่คุณจะได้สานสัมพันธ์นะ ถ้าลองดูค่ะว่าเป็นคนในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนเก่าวนเวียนกลับมา ลองดูว่าเรายังรู้สึกรักเขาไหม เพราะมันมีไพ่ความมั่นคงเนอะ มันมีควีนเหรียญ แล้วมันก็มีคิงเหรียญ เป็นรู้สึกว่า มันมีโอกาสที่ทั้งสองคนอ่ะค่อนข้างจะเป็นคนมั่นคงในความรักเนอะ เป็นคนที่แบบจริงจังอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้กลับมาสานสัมพันธ์ในกรณีที่เป็นคนเก่าๆกลับมาเนอะ เปิดใจค่ะ ให้โอกาสตัวเองครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความรักที่มันไม่ ไม่สมหวัง หรือว่ามันอาจจะมีปมเนอะในเรื่องความรักในอดีตอะไรเงี้ย เปิดใจพูดคุยคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ทำให้คุณได้สมหวังได้แต่งงานนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วกับน้องกระบองเพชรต้นที่สองนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วถ้าใครเจอแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกเปิ้ลด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่น้องกระบองเพชรต้นสุดท้ายนะคะ น้องขนแกะดูสิคะ มันมีดอกด้วยเห็นไหมเออ พอมันดอกออกเนอะก็เลยต้องรีบเอามาทำ pick a deck ให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ ปกติคือไม่มีดอกเนี่ยก็น่ารักอยู่แล้วนะ เพราะขนเขาจะเป็นนิ่มๆเหมือนตุ๊กตาเนอะ แล้วก็สีขาวฟูๆนะคะ แล้วมีดอกเนี่ยค่ะ ดอกสีขาวอย่างนี้น่ารักเนอะอ่ะ เรามาดูกันว่าคนที่เลือกน้องกระบองเพชรขนแกะน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ คนที่จะมาแต่งงานกับคุณเนอะอืม จะมีลักษณะเป็นยังไง เรามาดูกันค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นสามไม้เนาะ The Magician ค่ะ สี่เหรียญ The Sun สองเหรียญ แล้วก็สามถ้วย ค่อนข้างจะเป็นคนแบบเพื่อนฝูงเยอะแยะเนอะ ดูเป็นคนแบบออร่าหน้าตาดีนะ เนี่ยมันมี The Sun ขึ้นมา แล้วมี The Magician คือ ดีมาก ต้องบอกก่อนเลยว่า หนึ่ง คุณต้องถูกตาต้องใจใน personality เขาแน่นอน คือแบบรูปร่างหน้าตา คือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเนอะ ก็ต้องเป็นคนมีชื่อเสียง มีออร่า มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบเนี้ย เออ ก็เนี่ย แล้วแถมเป็นคนเก่งด้วย มันมี magician คือเป็นคนที่แบบมีความสามารถทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จไปหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มี มีคนรู้จักในสังคมเยอะก็ได้ เพราะมันมีไพ่สามถ้วยด้วยเนอะ อาจจะมีคนล้อมรอบตัวเขาเยอะอะไรเงี้ย เป็นเหมือนแบบคนที่ชอบเข้าสังคมพอสมควร เป็นคนที่ชอบออกไปข้างนอกเนอะ มันมีไพ่สามไม้ด้วย เหมือนเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่มีสปอตไลท์ส่องอะ เออ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ค่ะ ที่เขาอาจจะ ยังไม่ได้พร้อมจะ commit กับใครเนอะ ณ ตอนนี้นะ เท่าที่ดูมันเหมือนแบบมีไพ่สี่ถ้วย เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญเนอะ เป็นไพ่เหมือนแบบ อาจจะคุยคุยกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะ ด้วยความว่าเขาเป็นคนออร่าหน้าตาดี โปรไฟล์ดีอะไรเงี้ย นึกออกไหม มันก็มีคนเข้าหาเขาเยอะอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ มันก็อาจจะทำให้เขามีตัวเลือกเยอะเนอะ เขาก็เลยอาจจะยังคุยคุยกับทุกคน ยังไม่ได้จริงจังกับใคร อาจจะวนเวียนคุยกับคนนู้นคนนี้ แล้วคุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่เหมือนแบบสองเหรียญด้วยวนเวียนไปมาอะไรเงี้ย อาจจะเหมือนแบบเคยคุยกันแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรจริงจัง คุณอาจจะชอบเขามากอยู่แล้วก็ได้นะ เออ ลองดู ถ้าคุณที่เลือกนะ ถ้าคุณมีคนที่คุณแอบชอบอยู่นะ เนี่ย มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะแต่งงานกับคนคนนี้นะ เออ เขาอาจจะในที่สุดเขาอาจจะได้แต่งงานกับคุณก็ได้นะ แบบเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว วนเวียนไปมา มามาไปไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ commit กับใคร นึกออกไหมคะ เหมือนแบบยังคุยคุยอยู่ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ได้ เพราะอะไร เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนมีโอกาสที่เขาอาจจะแบบ ยังคิดเยอะคิดมากในเรื่องการเงินเนอะ อาจจะยังต้องหมุนเงินอยู่ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่นคงพอ ยังไม่พร้อมที่จะแบบ มีครอบครัวอะไรเงี้ย เขาก็เลยยังกลัวๆอยู่ ยังวางแผนการเงินอยู่อะไรแบบเนี้ย ไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ที่บอกว่าเขาก็เป็นคนที่คิดก่อนที่จะใช้เงินเหมือนกันเนอะ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จละ มีชื่อเสียง อาหน้าตาดี มีความสามารถ แต่ว่าในเรื่องการเงินเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เขายังไม่มั่นคงพอที่จะมีครอบครัวก็ได้นะ คนคนเนี้ย อืม เขาก็เลยยังแบบ ยัง ยังไม่ได้แบบ action ที่จะยังแต่งงานกับใครอะไรเงี้ย ก็เลยอยู่แบบกับเพื่อนฝูงสังคมเลย แล้วบางคนก็อาจจะเหมือนหมดเงินไปกับ การเข้าสังคมนึกออกไหม เออ ด้วยความว่าเป็นคนสังคมเนอะ อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย เออ ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย พอสมควรเลยนะ ก็เลยอาจจะแบบ ยังไม่พร้อม อืม อันนี้ลักษณะของเขานะ เป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนมีชื่อเสียง ออร่าหน้าตาดีแน่นอน อืม นะ อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพบัญชีก็ได้นะ บัญชีการเงินที่ปรึกษาอะไรเกี่ยวกับการเงินการธนาคารอะไรเงี้ย เออ เพราะมันเป็นไพ่สองเหรียญเนอะ เป็นคนที่แบบ balance จัดการเก่ง หรือเป็นคนที่สามารถ handle งานสองอย่าง อะไรเงี้ย เป็นคนที่ต้องแบบจัดระเบียบวางแผน อืม ได้ เป็นคนที่ หรือถ้าไม่ได้ทำบัญชี ไม่ได้ทำการเงิน ก็จะเป็นคนที่ พูดจาดี เหมาะกับการประสานงาน เป็นคนที่แบบคอย เขาเรียกนะเป็นคนที่แบบคอย connect กับคนนู้นคนนี้เนอะแบบทำเกี่ยวกับพวกแบบประสานงานต่างๆ ออกไปทำงานข้างนอกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันอืมอันเนี้ยเหมาะเหมาะกับเขามากเลยหรือบางบางคนเนี่ยอย่างที่บอกพอมีออร่าหน้าตาดีก็เป็นดารานักแสดงเป็นคนมีชื่อเสียงอะในวงอาชีพเขาอะนะคือเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นมีชื่อเสียงในวงกว้างมากก็ได้นะคะแต่ว่าโอเคถ้าอยู่ในวงการเนี้ยส่วนใหญ่จะรู้จักเขาเอออะไรแบบนี้นะโอเคแล้วเรามาดูกันค่ะว่าแล้วคุณจะเจอเขายังไงเออค่อนข้างดีเลยนะแม่แบบจะได้แต่งงานกับคนที่แบบดูดีด้วยนะอ่ะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ The Hanged Woman นะคะแล้วก็ Temperance ค่ะ Chariot เนอะอัศวินถือดาบสองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะมันมีโอกาสสูงมากเลยค่ะที่คนคนนี้ เนี่ยมันเป็นคนที่คุณแบบเจอกันอยู่แล้วอย่างที่เปิ้ลบอกตอนแรกนะเออมันมีไพ่สองเหรียญมันดูวนเวียนคือมันเหมือนว่าเราอาจจะชอบเขาอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะแล้วแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมหรือเขาก็ไม่ได้ commit กับใครเขายังมองเขายังมองเราเป็นเพื่อนก็ได้เราก็เหมือนเรารอเขาอะนึกออกมามันมี Hanged Woman แล้วมันก็มีไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ว่าแบบ รู้สึกรักแล้วอะ <laughs> มันเป็นแบบอ่ะอาจจะเป็น partner หุ้นส่วนของคุณก็ได้นะคุณอาจจะมาเจอคนคนนี้เราต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันทำงานร่วมกันเป็นเหมือนแบบเป็นอ่ะมาเป็นทีมเวิร์กมาเป็น partner มาเป็นแบบอะไรในการอันนี้เรื่องการงานก็ได้หรือทำธุรกิจก็ได้นะ อืมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรักอยู่แล้วก็ได้อย่างที่บอกหรือตอนนี้คุณรักเขาอยู่แล้วก็ได้นะเออแล้วมันมีไพ่หนึ่งถ้วยใต้สำรับด้วยคือมันเหมือนแบบมันเหมือนเจอแล้วอะนึกออกมาเท่าที่เปิ้ลเห็นอะมันเหมือนเจอแล้วแต่มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเนอะมันมี Chariot มันมี Temperance อยู่มันอาจจะ ด้วยระยะทางความห่างไกล อืมหรือความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีระยะ ในความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะมันคำว่า Temperance กับ Chariot อะมันมีความแตกต่างกันเนอะบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะไปกันได้เหรอเขาดูแบบมีคนเข้าหาเยอะออร่าหน้าตาดีเราแบบธรรมดามากเลยมันไม่น่าจะไปด้วยกันได้หรือว่าทัศนคติวิธีคิดต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกันอืมมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถพัฒนาได้ไหมอันที่หนึ่งคือเขาอาจจะเป็นคนอย่างที่บอกเนอะเขาอาจจะยังไม่พร้อมพัฒนากับคุณแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบจะเป็นไปได้ไหมเพราะมันมีความต่างในเรื่องอื่นๆด้วยมันเลยมี Hanged Woman ว่า คือคุณรักเขาแหละคุณชอบเขาคุณก็เลยเหมือนรอเขาอะอืมมันเป็นไพ่ของการรอคอยเหมือนกันนะแล้วคุณก็เลยเหมือนแบบอยู่นิ่งๆรอคอยว่าจะได้แต่งงานซึ่งคนไหนนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วคุณรออยู่นะมีโอกาสสูงมากเลยค่ะว่าคนคนนั้นจะแต่งงานกับคุณแต่ว่ากว่าจะถึงเวลาที่จะได้แต่งงานกันอะมันรู้สึกว่ามันอาจจะต้องนานเนอะด้วยความว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะคุณอาจจะต้องปรับสมดุลตัวเองก่อนมันอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเหมือนปรับตัวเองปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยมากทีเดียวเนอะเนี่ยคุณต้องแก้ปัญหาระหว่างกันก่อน มันถึงจะมีโอกาสได้สมหวังลงเอยแต่งงานกันได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างดีนะเออแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่เห็นมีใครเลยอีกไม่นานค่ะมีโอกาสว่าคุณจะเจอคนแบบนี้เนอะคนที่คุณลองคิดว่าคุณเจอปุ๊บคุณรู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบคุณถูกสเปคมีออร่าหน้าตาดีนู่นนี่นั่นนะเป็นคนที่แบบชอบเข้าสังคมอะไรเงี้ยจนทำให้คุณอาจจะต้องแบบ เนี่ย เจอแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะเหมือนไป move on หรือไปเจอคนใหม่ๆได้เลย คุณรู้สึกว่าคุณอยากแต่งงานกับคนคนนี้ ได้เลยนะ อาจจะเป็นคนที่มันแบบอยู่ไกลกันมันมี temperance เนอะคือเป็นไพ่ที่แบบ อาจจะต้องมีระยะทางต้องห่างไกลอะไรเงี้ย อาจจะเจอกันละ แล้วก็แบบมีเกณฑ์จะต้องห่างหายกันไปแบบด้วยหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ก็ได้ เหมือนแบบแยกย้ายกันไปทำงานคนละที่ละ เคยเจอกัน แล้วอยู่ๆก็ห่างกันไป แต่คุณก็ยังรอเขาอยู่แบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย จริงๆแล้วมันก็เหมือนจะค่อนข้างดีเลยเนอะ อืม อ่ะ โอเค เปิดไพ่ Romance Angel เพิ่มให้ค่ะ Unrequited Love กับ Reconciliation เนี่ย คือไม่รู้จะพูดยังไงเลย มันสอดคล้องกับไพ่มากเลยค่ะ คือเนี่ย มันมีโอกาสสูงว่าคนคนนี้นะตอนที่คุณเจอกันตอนแรก ถึงบอกอะว่าว่ามันเป็น Hanged Woman ด้วยนะ แล้วมันเป็นไพ่สองเหรียญ มันมีโอกาสที่นะ ตอนที่คุณเจอกันอะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่เท่าเทียมกันก็ได้ เป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันมีความต่างเนอะเขาอาจจะเป็นคนออร่าหน้าตาดี เป็นคนมีชื่อเสียงในขณะที่พอคุณมาเทียบกับตัวเอง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เหมาะสมกับเขา แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมจะ commit กับคุณ เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะแบบเนี่ยมันมีสามถ้วยแล้วมันมีสี่เหรียญด้วยคือแบบก็คุยคุยกันไป เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมจะพัฒนากับคุณ แต่คุณรักเขาแล้วไงเนี่ยมันมีไพ่สองถ้วย มันก็เลยเหมือนความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันยังไม่เท่าเทียมกันนะแล้วมันก็เลยอาจจะพอความรักมันไม่เท่าเทียมกัน มันเลยมีจังหวะให้คุณห่างหายกันไป มันมี temperance อย่างที่บอกมันมีช่วงที่คุณต้องรอเขาว่ามันมี hanged woman มันมีสามไม้เนอะแล้วสุดท้ายมันคือ reconciliation ค่ะ มันมีโอกาสที่มันอาจจะกลับมานะเนี่ย someone from your past is returning to your life เห็นไหมคะ คือคนเก่าๆจะกลับมาอืมหรือการการที่คุณไม่สามารถไปไหนได้นะ คุณ hang hang ตัวเองอยู่ แล้วก็มีไพ่สองถ้วยด้วยพอคุณเจอปุ๊บคุณรู้สึกถูกสเปคถูกใจใช่เลย ไม่สามารถไปมีคนอื่นได้ เป็นเพราะว่า reconciliation เนี่ย ถ้าคุณยังไม่เคยเจอเขาในตอนนี้นะ เป็นคนที่มาจากอดีตชาติได้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกผูกพันกับเขาเยอะนึกออกไหมพอคุณเจอหน้าปุ๊บ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย คุณแบบไม่สามารถตัดเขาออกจากหัวได้ คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ คนที่คุณจะต้องแต่งงานด้วย คือคนคนนี้แหละนะ อืม มีโอกาสสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะ ลองรอนะ เออ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ณตอนแรกมันไม่เท่าเทียมกัน มันมีโอกาสที่ห่างหายไปแล้วมันจะกลับมา มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเจอกันมาก่อนนึกออกไหมมันก็เลยเหมือนอ่ะมีกรรมผูกกันเนอะต้องพูดอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่กรรมกรรมไม่ดีคำว่ากรรมของมันไม่ได้แปลว่าเรื่องไม่ดีเนอะมันอาจจะเคยทำกรรมหมายถึงว่าการกระทำผูกพันกันมา มันก็เลย มันก็เลยยังไม่หมดกรรมกันอะมันก็เลยยังอาจจะต้องวนเวียนกลับมา เจอเจอกันเนอะเพื่อได้ทำกรรมดีๆร่วมกัน ถ้าเกิดคุณทำกรรมดีร่วมกันต่อคุณก็อาจจะสานสัมพันธ์จนได้แต่งงานอย่างที่บอกเนอะแต่ถ้าคุณทำกรรมไม่ดี มันก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้สานสัมพันธ์แต่ว่าคุณอาจจะมีความทุกข์มากกว่าความสุขไงเพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วเนอะขอให้เหมือนแบบ ทำดีต่อกันเนอะอย่าไปแบบทำอะไรไม่ดีต่อกันเนอะแล้วมันจะได้สร้างกรรมดี แล้วก็พอคุณ ได้เจอกันจริง ๆ หรือว่าได้สานสัมพันธ์กัน แล้วเนี่ยมันก็จะได้มีความสุขกันในอนาคตนะคะ ไม่ต้องแบบอยู่ในความรักแบบ unrequited love อีกอะตอนแรกมันอาจจะไม่ค่อยดี เนื่องจากคุณอาจจะแบบ ยังไม่ได้สร้างกรรมดีต่อกันมากพอนะอ่ะเราอาจจะต้องทำบุญทำอะไรเงี้ยให้มันแบบเหมือนส่งเสริมเออถ้าไปทำบุญด้วยกันเยอะๆก็ดีนะเปิ้ลว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอคนคนนี้แล้วเนอะเออคุณก็จะได้ต่อยอดความรักให้มีความสุขได้ค่ะ เพราะว่าดูแล้ว ค่อนข้างมีอุปสรรค อืมแต่คุณก็ยังอยากไปต่อคนคนนี้แหละมันเหมือนตัดไม่ขาดแหละยังไงก็ต้องไปกับคนคนนี้นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วกับคนที่เลือกน้องกระบองเพชรต้นที่สามนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะถ้าใครเจอแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ